เมื่อเรานะคะบรรจุพลังแบบนี้เราจะรู้สึกระดับของหัวใจของเราพองฟูขึ้นมานะเราเรียกว่าการขอบคุณแบบนี้นะคะขอบคุณเกิน17อย่างเพื่อเชื่อมประจุไฟฟ้าในตัวเราเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จจิตเราปิติสุขหยิบปากกาขึ้นมาหรือบางคนจดใส่มือถือก็ได้นะคะให้เขียนนะคะสมุด ออเดอร์กับจักรวาลค่ะครูทำแบบนี้ค่ะเราแบ่งเป็น2หน้านะคะขอโทษค่ะครึ่งนะคะข้างหนึ่งนะคะเป็นตัวเราอีกข้างหนึ่งเป็นจักรวาลทำงานให้ ย้ำนะคุณแบ่งกระดาษเป็น2ด้านนะคะด้านหนึ่งเขียนว่าตัวเราอีกด้านหนึ่งเป็นให้จักรวาลทำงานให้คุณเขียนสิ่งที่คุณปรารถนานะคะและคุณจะทำอะไรเช่นอย่างครูสิตาเขียนว่า ภายใน1ปีนี้ ฉันมียอดธุรกิจ 2,000 ล้าน อ่ะเป้าหมายนี้นะเป้าหมายนี้นะเราจะเขียนเป้าหมายนี้นะปั๊บ เสร็จแล้วค่ะครูจะมาเขียนค่ะบรรทัดที่1ครูต้องทำอะไรบ้าง อ่ะฉันต้องทำอะไรหน้าที่ของฉันหน้าที่ของฉันฝั่งหนึ่งอีกอันหนึ่งคือหน้าที่ของจักรวาลเป้าหมายอยู่ข้างบนค่ะอย่างของครูเป้าหมายนะคะ 2,000 ล้าน อย่างเงี้ยครูก็จะเขียน ขอบคุณมากนะ หน้าที่ของครูนะครูก็จะเขียนค่ะ ว่าหน้าที่ของครูคือการช่วยเหลือแบ่งปันผู้คนหน้าที่ของจักรวาลคือ จักรวาลส่งผู้คนมากมายเข้ามาสนับสนุน ส่งเสริมขยายธุรกิจของฉันไปมากมายทั่วโลก คนไทยคนต่างประเทศมากมายยกทัพกรีฑาเข้ามาร่วมงานกับฉันอย่าง ถาโถม ทั่วทุกมุมโลก ทุกคนเข้ามาหาฉันแล้วได้เรียนรู้บทเรียนเดียวกันทุกคนต่างประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆขยายธุรกิจฉันอย่างเติบโตยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากมายผู้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตราวกับปาฏิหาริย์นี่หน้าที่จักรวาลนะ หน้าที่ครูคือฉันเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม คุณจะเขียนหน้าที่อะไรคุณก็เขียนมานั่งสมาธิก็เขียนมานะอันนี้คือโอ้โหนี่เขาเรียกใบสั่งจักรวาลเลยนะครูให้ใบสั่งจักรวาลก่อนเดี๋ยวครูให้อีกอันนึงโอ้โหวันนี้พวกคุณโชคดีมากจริงๆจะสอนเขียนสมุดนะสั่งออเดอร์จักรวาลเนี่ยไปเขียนใบสั่งจักรวาลแล้ว เอาไปล่ะ อ่ะเขียนไปก่อนค่ะ เขียนเป้าหมายที่เราปรารถนาอยู่ข้างบน ด้านซ้ายด้านขวานะคะด้านซ้ายคือตัวเราหน้าที่ของเรามีอะไรเนี่ยในการมีพันล้าน หน้าที่จักรวาลมีอะไรบ้างของครูครูไม่ต้องกังวลว่าคนครูจะมาจากไหน มันไม่ใช่หน้าที่ครูมันเป็นหน้าที่จักรวาลหน้าที่ครูมีหน้าที่เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม หน้าที่ครูก็แค่นั่งสมาธิค่ะหน้าที่ครูคือยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง เนี่ยหน้าที่ครูมีแค่นี้ค่ะ <laughs> ที่เหลือจักรวาลทำงานแทนครูค่ะเป้าหมายธุรกิจของครูต่างๆนะคะ อันนี้เป็น Advanced Course นะคะแต่ครูเอามาให้เราฟรีนะ อ่ะใครเขียนเรียบร้อยแล้วพิมพ์บอกครูหน่อยค่ะ เดี๋ยวครูจะสอนเขียนสมุดนะคะ สั่งออเดอร์จักรวาล